ดิฉันนางสาวนิชนนท์แก้วเรือง
กับผมนายกิติศักดิ์พานิช
วันนี้จะมานำเสนอกระติกน้ำอัจฉริยะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ค่ะ ที่มานะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยอ่ะมีผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเป็นโรคไตจำนวนมาก ก็คือสาเหตุมาจากหลายๆอย่างรวมไปถึงการดื่มน้ำด้วย อันนี้นะคะที่ทำเป็นของระยะที่สามผู้ป่วยโรคไตระยะที่สามก็คือว่าการดื่มน้ำของผู้ป่วยโรคไตระยะที่สามนะคะ จะต้องดื่มเท่าดื่มคือดื่มเท่ากับคนทั่วไป แต่ว่าต้องดื่มให้ครบในปริมาณสองลิตรต่อวัน ค่ะ ก็คือเครื่องของเรานะคะจะมีการปฏิคือมีการแบ่งเวลาว่า อย่างเช่นเจ็ดโมงถึงแปดโมงดื่มสองร้อยมิลลิลิตรเก้าโมงดื่มสองร้อยมิลลิลิตรจนกว่าจะครบเอ่อสองลิตรต่อวันค่ะ
ครับหลักการทำงานของเครื่องเราก็จะเขียนคำสั่งโปรแกรม เข้าไปในบอร์ด KidBright โดยการใช้เวลาในการควบคุม เพื่อให้สูบน้ำตามเวลาที่เราตั้งไว้ ในการปล่อยเวลาก็จะปล่อยในปริมาณที่ สองร้อยมิลลิลิตร ต่อเวลาที่เราตั้งไว้ ก็จะมี ปุ่มกดอยู่ด้านล่างแก้ว เป็นตัวเช็คว่า มีแก้วอยู่ มีภาชนะที่รองน้ำอยู่ แล้วอันนี้คือโซน่าไว้เช็คว่า มีน้ำ อยู่ในแก้ว ก็คือถ้าคือถ้าไม่คือถ้าไม่มีการหยิบแก้วน้ำไปดื่ม ก็โซน่าก็จะไม่ปล่อย น้ำก็จะไม่ปล่อย แต่ถ้า มีการนำน้ำที่รินออกมาแล้วไปดื่ม เครื่องก็จะทำงานตามปกติตามที่เราตั้งเวลาไว้ ครับ
อันนี้สำหรับผู้ป่วยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้
ที่ที่เราเซตไว้เนี่ย เพราะว่าคนอ้วนกับคนผอมมันจะ ดื่มน้ำไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่
จำนวนต่อวันอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เราเซตไว้สำหรับประมาณกี่กิโลครับ กี่ลิตร
ซ่อง
วันหนึ่งดื่มกี่ลิตรเนี่ย
ซ่องลิตรต่อวัน
อันนี้สองลิตรต่อวันใช่ไหมก็คือ
ใช่
ใช่ครับ
ดื่มตั้งแต่เช้าจนจนเย็นเนี่ย
ใช่
ถ้าดื่มตามเครื่องนี้ก็คือสองลิตรต่อวัน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้า ปั๊มน้ำออกมาแล้วพอดีคนแก่หลับ ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ จะเป็นตัวตรวจจับว่าน้ำ
ดื่มน้ำหรือยัง
อ่าดื่มหรือยังถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ดื่มอ่ะ
ก็คือ
แล้วพอถึงเวลาปั๊มอ่ะ
ก็คือจะยังไม่ปล่อยเพราะว่ายังไม่มีการหยิบแก้วไปดื่ม
ยังไม่ปล่อย
ใช่
ครับ โซน่านี้เป็นตัวเช็คว่ามีการดื่มน้ำหรือยัง
ถ้าสมมุติว่าหยิบออกไปแล้วแต่ลืมเอาแก้วกลับมา
ก็เครื่องมันก็จะไม่ทำงาน เพราะว่า มันจะตรวจสอบมันจะตรวจจับว่าไม่มีภาชนะรองน้ำอยู่ครับ
อืมมี
มันน้ำมันเลยไม่ปล่อย
มีตรวจจับข้างล่างด้วย
ครับ
ฉะนั้นถ้าเอาออกมาก็ไม่ปล่อยเหมือนกัน
ครับ ส่วนหน้าจอตัวเลขนี่ก็คือระยะ ผมเขียนไว้คือระยะโซน่าครับ
อืม
คือถ้ามีน้ำอยู่ก็ระยะมันก็จะน้อยน้อยกว่าสิบ ก็คือเนี่ยประมาณเจ็ดนะครับ อันนี้คือมีน้ำอยู่ประมาณสองร้อยมิลลิลิตร
ในหนึ่งวันนี้กี่ครั้งนะ ดื่มน้ำกี่ครั้ง ของของเราเนี่ย ปั๊มออกมากี่ครั้ง
ประมาณ ประมาณแปดครั้งค่ะ
แปดครั้งต่อวันก็คือแปดแก้ว
ใช่
ครับ
ใช่
ปั๊มทีนึงก็เท่านี้เลย
ใช่
อันนี้คือสองร้อยมิลลิลิตร
สองร้อยมิลลิลิตรก็หนึ่งแก้วอ่ะกิน
ครับ
ใช่